สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ ครับ มาตามต่อครับ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ ชุดนี้ก็เป็นของปู่ขุนแหละครับ ปู่ขุนเพิ่นว่าแก้มือครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ขอแก้มือเพิ่นว่าครับ เป็นลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ งวดประจำวันที่ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 22 แหละครับ 22 นะครับเนาะ ครับ วันพุธที่ 12 ชุดลาวพัฒนาของปู่ขุนครับ งวดที่แล้วปู่ขุนเพิ่นกะบ่เข้าครับ งวดที่แล้วเนาะครับ เลขของเพิ่นกะงามอยู่งวดที่แล้ว แต่ว่าบ่เข้าครับ ครับ เป็นลาวเด้อครับเด้อ ครับ ลาวพัฒนาล่ะครับ ครับ ลาวพัฒนาเนาะ จำวันที่ 22 ล่ะครับ 22 พฤศจิกาครับ 66 เนาะครับเนาะ ครับ ของปู่ขุน เพิ่นว่าเพิ่นขอแก้มือครับ ก็ให้เพิ่นแก้มือ โอกาสเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ให้โอกาสเพิ่นครับ เป็นขั้นแขวเนาะครับเนาะ เป็นลาวพัฒนางวดวันที่ 22 ครับ วันที่ 22 นะครับเด้อ ครับ เลขลาวปู่ขุนครับ ก็สไตล์ของเพิ่นก็บนล่างครับ บนล่างเด้อครับเด้อ บนล่างครับ เลขวินเพิ่นครับ เลขวินเลขเมาของเพิ่นก็ 0 2 4 5 4 5 6 7 8 6 7 8 เนาะครับเนาะ ครับ เอางามๆ ไปจับเบิ่งครับ เลขวิน ลาวพัฒนาครับ ช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อ ทางยูทูบครับ เลขจับคู่ปู่ขุน ที่นี่ เลขวิ่งเลขรูดของเพิ่น สำหรับเลขวิ่ง วิ่งครับ วิ่งรูดเลยครับ วิ่งรูดเนาะครับเนาะ วิ่งรูด 7 กับ 4 ครับ 7 กับ 4 ครับ วิ่งรูด 7 กับ 4 7 กับ 4 ครับ 7 กับ 4 จับคู่ครับ จับคู่ เลขจับคู่ก็มีอยู่หกคู่ครับ หกคู่ จับคู่ก็ 40 04 04 แล้วก็ 54 54 54 นะครับเด้อ ครับ 54 62 62 หลัก 7 ของเพิ่นบัดนี้ครับ หลัก 7 ของปู่ขุน 7 74 74 76 76 84 84 เด้อครับเด้อ ครับ ครับ กลม กลมมีกลมเดียวครับ 74 ครับ 74 กลม ครับ กลม 74 54 ตัวรองครับ 84 ตัวรองครับ งามๆ เลขปู่ขุนครับ สำหรับเลขสามตัว เลขสามตัวผมก็จับมาให้คือเก่าแหละครับ สไตล์เก่าเนาะครับเนาะ สไตล์ปู่ขุนครับ เลขสามตัวนะครับเด้อ 174 174 762 762 674 ครับ ตัวนี้ครับ เป็นพระเอกของเพิ่นครับ งามๆ สำหรับเลขปู่ขุนนะครับเด้อ เป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับ เลขสี่ตัว เลขสี่ตัวปู่ขุน เลขสี่ตัวเนาะครับ เลขสี่ตัวของเพิ่นก็มีอีกครับ ก็มี 41 41 74 74 เนาะครับเนาะ 6 2 7 4 ครับ เอาไปจับไปเด้อครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับเลขปู่ขุน ผู้ใดมักก็จัดเด้อครับเด้อ ผู้ใดขัดก็ผ่านครับ เป็นเลขลาวครับ ปู่ขุน ปู่ขุนเด้อครับ มางามๆ เลขประจำงวดวันที่ 22 ล่ะครับ 22 นะครับเนาะ 22 ครับ ประจำงวดวันที่ 22 ครับ สำหรับเลขปู่ขุนเป็นลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาวันที่ 22 66 ล่ะครับ บนล่างของเพิ่นครับ เลขวินเลขเคียงของเพิ่นก็ 0 2 4 5 6 7 8 นะครับ วิ่งรูดครับ รูดเลยครับ 7 กับ 4 ครับ จับคู่มาให้ก็ 40 54 62 74 76 ครับ 84 เนาะครับเนาะ ครับ กลม กลมเดียวครับ 74 กลมเดียวงามๆ ครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ สำหรับเลขปู่ขุนเลขสี่ตัว เลขสามตัวก็ 17 174 762 674 ครับ เลขสามตัวมีอยู่สามหางเด้อครับเด้อ มีอยู่สามหางครับ กับเลขสี่ตัวของเพิ่นก็มีอยู่สามหางคือกันครับ งามๆ เลข 6274 ครับ 6274 สำหรับเลขปู่ขุนครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ เน้นย้ำครับ เน้นย้ำ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับชุดเต็มของปู่ขุนก็ได้ลงไปแล้วครับ ได้ลงไปแล้วเนาะครับ สำหรับชุดเต็ม อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ เพิ่นก็มีหลายครับ เป็นสูตรคำนวณ สูตรครับ สูตรเด็ดสูตรเด่นของเพิ่นครับ สำหรับเลขปู่ขุนครับ มื้อนี้แหละครับ มื้อนี้วันที่ 22 นะครับเนาะ 22 พฤศจิกา 66 นะครับ เอาไปรูดไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ งามๆ เพิ่นให้มา เพิ่นว่าแก้มือครับ ชุดแก้มือเพิ่นครับ ชุดงามของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปโชคไปหมานครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อ ครับ ผู้บ่มักก็ผ่านครับ ผู้บ่มักก็ผ่านไปเลยครับ เลื่อนผ่านได้ครับเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สำหรับการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สำหรับการกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ละบาท 2 บาทครับ เป็นเลขรายวันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเซียนนอนนาครับ รออีกสักครู่ก็สิไปถามเพิ่นอีกครับ เดี๋ยวก็โทรไปถามเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขเซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาเพิ่นก็สิมีเลขลาวคือกันครับ สำหรับชุดรัฐบาลเพิ่นก็ออกไปแล้วเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว ก็ส่งไปให้เอฟซีเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับรัฐบาลครับ เข้าไปดูไปเบิ่งนำกันนะครับเด้อ สำหรับรัฐบาลครับ ของเซียนนอนนา อันปู่ขุนก็ส่งไปแล้วครับ ชุดเต็มของเพิ่นเนาะครับเนาะ ชุดพระเอกของเพิ่นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ขอให้เอฟซีสุขๆ หมานๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเด้อ มื้อแลงนี่ครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับ